まない男なら。
เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมอยู่กับอุลตร้าแมนNexus นะ เรากลับมาอยู่กันกับ Battle Mode เหมือนเดิมก็ คลิปที่แล้วเนี่ยผมเล่นDark Mephis ไปใช่ปะ
Okay.
ผมไปเช็คดูใน playlist ของผมอะ แม่งมันพลาดไปตัวหนึ่งคุณผู้ชมไอ้ <laughs> ผมไปเล่นเนี่ยไอ้ Dark Falz 2ครั้งเลยนะ ถ้าใคร คือผมคิดว่าผมเล่นจูนิสบูไปแล้ว คือเราพลาดจูนิสบูไปเฉยเลย ผมไปเช็คดู เอ้า หน้าปกอะหน้าปกมันเป็น เขาเรียกอะไรวะ หน้าปกมันเป็น Dark Falz แบบบีบคอไอ้ จูนิสบูอยู่ใช่ไหม ผมก็คิดว่า เอ๊ะ ผมทำคลิปจูนิสบูไปแล้วหรือเปล่า แม่งยังไม่ได้ทำเฉยเลย เราไปเล่น Dark Falz ถึง2รอบ playlist ใครที่จะไปค้นหาดูผมแนะนำให้ไป playlist ที่มีคำว่าล่าสุดอยู่ข้างหลังนะ มันจะมี2 playlist อะเป็น playlist อันเก่าแล้วก็ อันล่าสุด ถ้าใครจะไปหาดูว่าจะ ผมเล่นตัวอะไรไปบ้างก็ เข้าไปดู playlist ล่าสุดแล้วกัน มาเราจะมาเก็บตก Battle Mode Junis Blue นะ มืดไปได้ไง ผมนึกว่าผมเล่นไปแล้ว <laughs> เนี่ย เรายังไม่ได้ทำBattle Mode ของ Junis Blue ไปเลย เอาเป็นว่าผมมาเก็บตกก่อนแล้วกันคลิปนี้เดี๋ยวคลิปสุดท้ายเดี๋ยวผม จะมาเล่นDark Saki แล้วกันนะ
Okay.
Dark Saki เสร็จดีไม่ดีเนี่ยผมอาจจะไปเล่นเนื้อเรื่องด้วยก็ได้ เพราะว่าเนื้อเรื่องเนี่ยมัน ค่อนข้างมันเหมือนกันนะ เดี๋ยวเราไปจูนิสบูก่อนดีกว่า ไป let's go พลาดเฉยเลย ไปเช็คดูเอ้าเราเล่น Dark Falz 2รอบเลย <laughs> คือเล่นซ้ำอ่ะ แต่ก็ไม่เป็นไร มาเรามาเก็บตกในคลิปนี้เลย ให้ครบทุกตัว เปิดก่อนเลย เปิดก่อนเลย โอ้ย เจอ Dark Saki ด้วยนะ แม่งโหด เฮ้ย ไปเตะไป ไม่ได้แดกหรอกจับ เฮ้ย แม่งเอาเรื่อง ปล่อยไป combo ยิง ป้าบ กระโดด ไม่ได้แดก ไม่ได้แดกไง จะตายแล้วโดน ตุ๋ย โดนจูนิสบูตุ๋ยเป็นไง เฮ้ย combo ไปอีกที เรียบร้อยฮะ ตายกลางอากาศ รอดไหม รอดไหม ไม่น่ารอดนะ จังหวะนี้ผมว่า <laughs> มันแม่น จูนิสบูมันแม่น ทะลุเป็นไง เจอธนูพิฆาต ทะลุกลางอากาศ เป็นไง ตายกลางอากาศเลย คอมโบแป๊บเดียว ชิวๆไปตัวแรกนะ <laughs> เราไปลุ้นที่ตัวสุดท้ายเหมือนเดิม ตัวแรกๆไอ้สัตว์ประหลาดนี้แล้วผมเจอแต่เดิมๆอ่ะ มา แต่เราต้องทำให้ครบทุกตัวไง อะไร กัดก็ไม่โดนมาโถ ไปเอาหายตัวเฉย เฮ้ยเอาหน่วยรบพิเศษแล้วมาเอาหน่วยรบพิเศษแล้วมา เราจะลืมหน่วยรบไม่ได้ เราเป็นฝ่ายธรรมะ ตอนนี้เราเป็นจูนิสบลูนะเปลี่ยนจากพวกดากุนต้ามาเล่นจูนิสบลูมั่ง เพราะเรา พลาดไงเราพลาดเราไม่ได้เล่น เฮ้ย ไม่โดนจับ เฮ้ยเรียกไม่ได้แล้ว ลืมไปมันเรียกได้ครั้งเดียว ถอยไปป้าบ กระโดดไปแม่งหายตัวอีกแล้วขยันหายตัวซะด้วย โอ้ เอ้ยไม่โดนไม่โดน ไปไปเฮ้ย ไปไป คอมโบ งัดเฮ้ยมันไม่ได้ไม่ได้อย่ากิน เราใส่ลำแสง เฮ้ยว่าจะใส่ลำแสงที่สองไม่เป็นไร <laughs> ไปติดลำแสงสุดท้ายเฉยเลย เราใส่ท่าธนูอีกรอบแล้วกัน ปุ้มเรียบร้อย แตก เชโด สวย ตัวต่อไปเลย มี5ตัวนะ Battle Mode นะ ผมรอลุ้นให้เจอจูนิสกันเองบ้างดิ เราสู้กับไอ้พวกสัตว์ประหลาดพวกนี้เบื่อแล้วอะ เฮ้ย boss fight ว่ะ <laughs> โผล่มาเฉยเลย boss fight the next งัดไปงัดไป โอ้ยเราโดนงัดชิบหายแล้ว กันไว้ก่อน ชิบหาย เฮ้ย ถอยถอยถอย เฮ้ย ต่อยต่อยต่อยเตะเตะปึ้ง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 เป็นไง ยิง ทีบ เฮ้ยแม่งหลบได้หลบได้หลบได้ โอ้โหโดนจับ ชิปแล้วถ้าไม่ตายมันเต็มด้วยคุณผู้ชมถ้าไม่ตายมันเต็มด้วยผมเริ่มไม่ดีเราเริ่มไม่โอเค <laughs> เริ่มไม่โอเค เฮ้ย คอมโบไป เฮ้ยแม่งถีบมาแล้ว เอาลำแสงที่สองจัดการไป ตีเราใช้ลำแสงนี้มั่ง เปลี่ยนมั่งเปลี่ยนมั่ง ตุ้ม อันนี้มันค่อนข้าง slow นะเอ้ยมันค่อนข้างกระตุกหน่อยนะ มันระเบิดอลังการเกิน ผมกลับปรับกราฟิกสูงกว่าเกมอื่นๆไง มาแป๊บเดียว จบไวมากตัวที่4แล้วนะ ชิบหาย อันนี้มาแก้แค้นให้ไอ้บอสไฟเมื่อกี้หรือเปล่า มันไปเปลี่ยนฝั่งเป็นฝั่ง อาธรรมว่าแกจัดการนะบอสเดอะเน็กเหรอเดอะเน็กมาเองคราวนี้ โอ้ย เหี้ย ชิบหายแล้ว ใส่ไป ป้าบ ถอยก่อน ไม่ได้ไม่ได้ตัวนี้ประมาทไม่ได้เลย ยิงไป ยิง เป็นไงล่ะเตะ จับไปบีบคอหน่อย เฮ้ยโอ้ย เราโดนคอมโบไป ยิงไปอีกที ป้าบถอย ลำแสงไป หมูตู้บอกเลย อัดยิงอัดไข่นะยิงอัดไข่ ร้อย <laughs> ผมเล่นระดับ normal นะใคร ผมเข้าเมนูให้ดูอยู่ตอนแรกอ่ะ เดี๋ยวว่าเราโกงไปเล่น easy มันง่ายแต่ว่าทำไมพี่เล่นง่ายจังเลย ไม่ใช่นะ เอ้าเราเจอกับตัว ที่เราเล่น Battle Mode ตอนที่แล้วนี่ว่ามัน Dark Mephisto ตาแดงด้วยตัวที่เราเล่นตอนที่แล้วเลย Battle Mode ที่แล้ว มาดิมาดิมาดิ ยังไงครับยังไงครับ เฮ้ย ตบ combo ยิง ปาบกระโดดถีบอีกที เฮ้ยถอยเราจับได้นี่แกไม่ได้แดกหรอก ต่อยต่อยต่อยรัว กระโดดเตะไปอีก เอาไปอีกทีไป หมั่นไส้โอ้ยโดนงัดเฉยเลย ถอย เตะไป ถอย ถอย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 ยิง ตายแล้ว ไม่รอด คุยกับรังมะม่วงเถิด ปืดลากลากลากเหมือนคันธนูเลย เข้าเบ้าเข้าเบ้าหน้า <laughs> Congratulation เรียบร้อยฮะจูนิสบูแล้วนะคุณผู้ชมนะ ก็คลิปนี้เรามาเก็บตกกับจูนิสบลูเป็นที่เรียบร้อย ผมอ่ะลืมเล่นไปเฉยเลยไม่ผมไปดูใน playlist ล่าสุดของผมอ่ะที่มันมีคำว่าล่าสุดอ่ะเราไม่ได้เล่น ไปหลงใน Dark Fall เนี่ย Dark Fall เนี่ยผมเล่นไป2รอบเลย ก็ใครอยากไปดูนะ ย้อนไปดูว่าผมเล่นมากี่ตัวแล้วก็ playlist ที่มีคำว่าล่าสุดข้างหลังเลย มันมี2 playlist นะ playlist เก่าอย่าผมแนะนำไม่แนะนำให้ไปดู <laughs> ถึงจะเป็นช่องตัวเองแต่ก็ไม่แนะนำให้ไปดู เพราะว่ามัน slow motion มาก ตอนนั้นแบบว่า ยังเป็นโทรศัพท์เครื่องเก่าอยู่ในกากนะ ผมเล่นแบบกากมากตอนนั้น โอเคสำหรับคลิปนี้นะ ไว้แค่นี้ก่อนจูนิตบู Battle Mode ไว้เจอกันคลิปต่อไป See you again ครับผม บ๊ายบาย